น้ำหนักมันเกิน โอ้ย
โอเคครับวันนี้เด็กๆหวังกี่แต้มครับผม
1,000 แต้ม
โอ้ยมั่ว เป็นตามธรรมชาติครับเรามาใหม่บ่อแรกๆเราต้องถามผู้รู้เขาก่อน สวัสดีครับนะ
ครับสวัสดีครับ
ที่นี่ มันกินเหยื่ออะไรครับนะ
ทุกอย่างครับทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างเลย
ทุกอย่างใช่ไหมครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ครับครับ
ตกแบบไหนเขาตกแบบไหน
ต้อง ว่าจะตกหน้าดินนะครับนะ
อ๋อตะกร้อเหรอ
ครับตะกร้อหน้าดินนะครับผมส่วนมากว่าจะพาเด็กมาเล่นปลาสวายครับ
อ๋อถ้างั้นก็ตีตะกร้อ
เด็กอยากมาเยอะ ครับผม
เบ็ดเดี่ยวหรือเบ็ดสองตัวก็ได้
เบ็ดเดียว
เหน็บขนมปังชิ้นน่ะเหน็บตรงเบ็ดน่ะ
อ๋อ ครับผม
มันจะได้ทั้งปลานิลและก็ปลาสวาย
อ๋อปลานิลก็กินอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
อย่างนั้นน่าจะโอเค
จ้าขอบคุณมากนะครับนะ
ครับ
ครับผมนี่นะครับเทคนิคในการหาข้อมูลเราต้องถามผู้รู้ที่คนเขามาที่บอกก่อนนะครับผม เพราะว่าบางทีเรามาเรามือใหม่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเราเองหรือว่าเด็กๆเองก็เพิ่งหัดมาตกปลาถ้าเราไม่มีข้อมูลเราก็จะไม่รู้นะเรื่องนี้เราก็ ตกนั่งแห้วอย่างคลิปที่แล้วนะครับเช้าเย็นๆได้อยู่ตัวเดียวนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราลองไปลุยกันต่อเลยครับผม โอเคครับ เราก็ได้มาถึงบ่อแล้วนะครับผม ได้ซุ้มที่54นะครับตอนนี้เด็ก เจ้าอ้นก็ได้เตรียมอุปกรณ์นะครับผม วันนี้ก็เช่นเดิมนะครับอาหารเราก็มั่วๆเหมือนเดิมแต่วันนี้เราเตรียมตัวมาดีหน่อยคือ เราดูจากอาจารย์ใน YouTube มานะครับว่าให้มาเอาขนมปังที่บ่อแล้วปลามันจะกินดีเดี๋ยวเราลองดูกันเลยนะว่ามันจะกินป่ะครับส่วนอาหารของคนก็เตรียมมาพร้อม ข้าวหมูทอดแม่บ้าน ขนมจีนวันนี้ก็กะจะอยู่ทั้งวันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันดูเลยนะครับว่าเด็กๆมันจะได้ เหมือนดังที่ชื่อช่องเปล่าครับ มาเยอร์ Fishing on Tour โอเคครับ ไม้แรก ไอ เซียนโอ๊ต เหวี่ยงไปแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ แต่รู้สึกว่าลอกตัวนี้ที่ใช้อยู่จากคลิปที่แล้วเนี่ย รู้สึกจะมีเสียงแก๊กแก๊กน่าจะเป็นเฟียงพังหรืออะไรฟังนี่แหละ เดี๋ยวเราลองดูว่าปลากินแล้วจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับไม้แรกของพี่อ้นครับ โอเค เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลกันเลยนะครับผม
เหยื่อเล็กไกลอยู่
โอเคครับ เรามากินข้าวกันก่อนนะครับผม มีหมูทอด น้ำพริกนะครับ กินอยู่ง่ายๆสไตล์นักตกปลา ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ มาเยอร์ Fishing on Tour โอเคครับ คันเนี้ยของพี่โอ๊ตรู้สึกจะใช้งานมานานแล้วนะครับรอยเป็นเบ็ดเก่าเมื่อตั้งแต่10
โอเคครับโอเค
กว่าปีที่แล้วรู้สึกจะพังนะครับ
ครับโอเคครับ
เอางี้ ถ้าว่าคันนี้วันนี้ตกได้เดี๋ยวจะไปซื้อรอกที่เขาขายอยู่ข้างหน้าให้เลยนะครับผมโอเคไหมโอ๊ต โอ๊ต
โอเคโอเค
อย่างที่สัญญาไว้นะถ้ามันเอาขึ้นแต้มนี้ผมจะเปลี่ยน ไอ้นี่ให้มัน ลอกให้มันนะครับ เดี๋ยว ประสบการณ์ไม่ต่ำกว่า10 ปีลอกคันนี้ครับ ตั้งแต่ของพ่อนะครับ เดี๋ยวเดินไปซื้อเลยครับข้างหน้าทางเข้า <laughs> อดใช้ลอกเดิมไปก่อนครับมันเอาขึ้นไม่ระวัง
ปลาหรือปลานิลเหรอ
นี่คือบทเรียนครับผมโอเค
ไม่รู้
ปลานิลเหรอ
รอชมตอนต่อไป โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆบ่อกันครับ บ่อใหญ่นะครับผมซุ้มเยอะครับ ซุ้มเป็นร้อยๆซุ้มนะครับ เหมาะแก่การมาพักผ่อนนะครับพาลูกพาเมียมาได้ครับผม อากาศเย็นสบายนู่นนะครับไปไกลๆนู่น มีหลายบ่อนะครับปลากินทุกบ่อวันนี้วัดไปเป็น10แล้วครับแต่หลุด ยังไม่ได้โชว์ผลงานนะครับ สำเริงฟิชชิ่งฟาร์มครับผมอยู่บางปะอินครับ นี่ครับ บรรยากาศดีครับน่านั่งคันละ30ปลาช่างออกครับพอถือว่าโอเคอยู่ครับผม
ต้องครับ
โอเคครับ
ต้องครับ
เรามาลุ้นกันต่อเลยครับ ไม้ที่2วัดแต่หลุดอีกแล้วครับผม สงสัยจะไม่ได้ใช้ลอกใหม่
ลอกมา
เป็นไง
เอากินแล้วโอ้กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
ไอ้อ้นมึงอย่าปัญญาอ่อนดิ เบ็ดกูยังไม่ได้เตรียมอะไรเลย ไปเอากระชังมาดิซื้อกระชังมา
ให้พ่อไปซื้อหน่อย
ไปยืมเขาอ้อนไป
ไม่มีตังค์
ยืมใคร
โอเคครับ ก็โอ๊ตได้เป็น1แต้มนะครับตามสัญญาว่าลอกตัวที่แล้วมันเก่าแล้ว ไอ้พวกลูกปืนพวกเฟืองมันพังแล้วนะครับ ก็ตามสัญญาเดี๋ยวพ่อไปซื้อให้มันใหม่แต่คงไม่แพงนะครับเพราะว่าเราเป็น ไอ เด็กหัดตกปลานะก็พอได้ใช้ก่อน นี่ครับ เบอร์ 3,300 กว่าบาทพอได้ใช้ก่อนเนาะเราไปมอบให้มันเลยครับผม เอาตามสัญญาโอ๊ต
ขอบคุณมาก
ครับไปไหน
ขอบคุณมากครับ
ลองดูดิ โอ้โห เดี๋ยวสัมภาษณ์ เป็นไงโอเคไหม
โอเค
เดี๋ยวสัมภาษณ์อ้นก่อน อ้นถ้ามึงได้ไม้นี่เอาอะไรดี
เอาทุกอย่าง
เอาทั้งคันทั้งลอกเลยไหม โอเค ตามสัญญานะครับถ้าวันนี้อ้นมันได้ขึ้นปลาสักหนึ่งตัว พ่อจะซื้อทั้งลอกทั้งคัน ให้หนึ่งชุด โอเคไหมขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับ
โอเคลุยตั้งใจ โอเคครับ ลอกคันเสียงดังเราก็จะได้โอกาสเก็บแล้วนะครับผมเดี๋ยวขึ้นกุนะครับ โอ๊ตก็จะได้
เผาเมน
ขึ้นลอกตัวใหม่แล้วนะครับผม โอเคครับ ก็อย่างว่านะครับนักตกปลามือใหม่ทุนน้อยต้องค่อยๆไปครับผม
น้อยครับ
ยังไงก็พี่ๆน้าๆก็ช่วยอุดหนุน ช่วยติดตามช่องน้องๆเด็กๆหัดตกปลาด้วยครับผม มาเยอะฟิชชิ่งออนทัวร์ โอเคครับ ได้ลอกใหม่ก็เปลี่ยนใช้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าลอกอันใหม่นี้มันจะหมานไหมนะครับ
ไม่หมาเหมือนอันเก่า
ขอแสดงความยินดีกับโอ๊ตด้วยนะครับ ส่วนอ้นก็ต้องตั้งใจทำต่อไปครับผม และแล้วก็เป็นแต้มของพี่อ้นนะครับ อยู่ไหมอ้น
อยู่
ใหญ่ไหมคิดว่า10 โล
ไม่รู้ โลเดียวพอแล้ว
20 โล 2 ขีด <laughs> ไม่เหมือนอย่างที่คุยไว้เลยอ้น
แล้วเพีย
2 ขีด หลังจากนั่งรอมาครึ่งวันและแล้วแต้มนี้ก็เป็นของ
เกี่ยวตามันพ่อ
อ้นแล้วนะครับผมโอเค นู่นนะครับที่บ่อมีรถรับส่งอยู่นะครับผม
โอ๊ยอยู่ไหม
ตายแล้ว
อยู่เหรอ
อยู่
ใช่เหรอ อยู่เหรอ
อยู่ปลาเล็กนะ
ปลาอะไร
ไม่รู้
มาแล้วครับ
ปลาเล็ก
โจ๊
ตะเพียน
แม่ง
ลดลงลดลง
ตัวนิดเดียว ตัว
เนี่ยของพ่อแต้มแรกครับ EP ที่2พ่อก็ได้มาแล้วนะผม ตะเพียน ปิดคลิปด้วยลอกใหม่ของไอโอ๊ตนะครับ ลาไปด้วยคลิปสุดท้ายนี่นะครับ นั่งอยู่ทั้งวัน
แล้วไม่กินดีวะ
เดี๋ยวเอาขึ้นให้ ครับ ตั้งแต่8 โมง
ไม่มีกระชัง ไม่มีกระชัง
เป็นไงโอ๊ตลอกใหม่มึง โอเคไหม
เสียอยู่
300 บาทแล้วนะ
จระเม็ด
สบายมั้ง
แต่ละเม็ด
เฮ้ยจระเม็ดใหญ่อะ ปล่อยมันก่อนเลี้ยงมันก่อน เอาไปยืมกระชังพี่เขา
ไม่มีกระชัง
เอากระชังอ้นเลี้ยงมันก่อน เลี้ยงก่อนเดี๋ยวค่อยยกเดี๋ยวสายขาด เลี้ยงหน้าไว้ก่อน แล้วข้างหน้านะอ้น นู่นข้างหน้าทางเข้าก็น่าจะมี เลี้ยงมันก่อนเลี้ยงมันก่อนแป๊บนึง ดึงลอยเดี๋ยวก็หลีดขาดสายขาด
เมื่อกี้ชิ่งยาวไม่ถึงกินชิ่งสั้นแค่ ถึง
เอามันเลย
ยกก็ได้
ไม่ได้สายขาด น้ำหนักมันเกิน
ยกแล้วก็ปลดเลยแบบปลดตรงเนี้ยปลดตรงน้ำเลย
ไม่เป็นไร เอากันถือกล้องเดี๋ยวพ่อจับให้มัน
เข้า
จับได้เหรอ
ได้ อันนี้เอามานี่เข้ามานี่
เดี๋ยวจับหางมันอ่ะ
โอ้ย
ปล่อยเลย
กล้องหายเยอะ
ปล่อยมันเลยพ่อ
เฮ้ย
มันกลัว
ปล่อยมันเลย ปล่อยมันก่อน ปล่อยมัน ปล่อยมันเลยปล่อยเลยมันจะบาด
กินเหรอ
มันจะบาด ไหนปล่อยกัน
ไปทางไม่มีเลยบอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอค่อยจับ เอามันทำ
อ๋อ เข้าเสาเนี่ย
เข้าเสา เดี๋ยวมันเข้าเสา ลากออก
ไปขึ้นฝั่งนู้นก็ได้นะ
นี่ตรงนี้แหละ
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ พ่อไม่ต้องดึง
นี่มันหลุดแล้ว
หลุดหรอ
เกี่ยวตัวมันเฉย
ไม่ได้เกี่ยวเมื่อกี้เกี่ยวปลา
นั่นแหละมันหลุดแล้ว
หลุดหรอ
มันดึกมันสะบัดไง
ใช่หรอ ระวังมันดึงเข้าตาพอแล้วนะ
อ๋อมันติดท้องได้ไง
เข้า
มันสะบัดหลุดแล้วมันมาติดท้องเหรอ
ของพ่อเขามีเปอร์อยู่
ฮะอ๋อครับผมครับ
พ่อไม่ต้องจับเอ็นไว้ดิ จับเอ็นไว้ทำไม
อ่ะ กำนี้
จับตรงไหน
เคลียร์แค่ข้างบนข้างบน
ข้างบนเหรอ
กิโล
เดี๋ยวอุ้มดิ อ่ะเดี๋ยวจะได้ปิดคลิป
โอ๊ตอุ้มคนเดียวเลยหนัก
เออนะ อุ้มสองมือเลย <laughs> โอเคครับ ฉลองลอกใหม่โอ๊ตแล้วนะครับผม จาระมิดนะครับ
เพราะแล้วมันตาย
โอเคครับขอบคุณมากครับคลิปนี้จบลงแค่นี้นะผมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะผมบ๊ายบาย โอเคขอบคุณพี่เขาด้วย
5-6 โลอะไปล้างมือกินเหม็น
ไม่ได้จับ กินปลา
ของพ่อ
โอเคครับจบไปแล้วนะครับนี่นะครับบรรยากาศ
ไปล้างมือ ไม่ได้
รอบๆบ่อ ปลาเยอะรถเยอะนะครับปลากินทุกบ่อ
ยังบดตายยังหายใจ
นี่ครับบ่อใหญ่นะครับ จุคนได้เยอะนะครับผม มาที่ว่างเหลือๆเยอะๆเลยนะครับ โอเคครับ ดูนะครับ เต็มถุงเลยครับผมโอเคครับหมานจังเลยครับนะ คันเดียวเลยครับเนี่ย โอ้โห อย่างนี้ต้องขอสูตรแล้วเนี่ยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ โอเคครับ โอเคครับ
ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับผม
เดี๋ยวครับ ครับ
ก็ผลงานก็อย่างที่เห็นนะครับ
สามตัว
แต่ก็ยังไม่ประทับใจเท่าไหร่นะครับผม ก็ถือว่ามือใหม่หัดตกกันนะครับผม เดี๋ยวยังไงผลงานเด็ดๆ ผลงานดีๆ ก็จะมีให้นาๆได้ชมกันนะครับผม ขอเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม
ครับ
มาเยอร์ Fishing on Tour นะครับผม ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ